ตอนเล่นเป็นพระเจ้าเป็นอะไรใครร้องเสียงดังนลอยอ่ะอยากอยากอยากท้องหรือว่ายังไงกันฮะอยากกินแป้งทอดกันเลยโดยอยากกินอะไรหรอฮะโอ้ยฉันไม่ได้กินแป้งทอดมาตั้งสามวันแล้วอ่ะจะออกไปซื้อนะ ก็มีอยู่แค่สิบเยนนะแค่นี้จะซื้อได้ไงเล่าไม่พอไม่ไหวอ่ะไม่เอาแบบเนี้ยมีกมากโอ้ยก็อยากจะช่วยอยู่หรอกนะแต่ว่าฉันก็มีแค่สิบเยนเหมือนกันฮ่เอยไม่นะไม่นะถ้าหาไม่มีแปงทอจะไปต้องตายอ่ะตายแล้วอ๋อจริงสิ้อหอกแล้วใช้นั่นก็สิ้นเรื่องแล้วนี่นะอะไรเหรอเครื่องเล่นเป็นพระเจ้า ทางนั้นนะหลวงพี่ตาช่วยเป็นพระเจ้าไห่ทีนะหรออันน่ะอ่ะอ,อแล้วก็ใส่เงินทําบุญลงไปนี่ฮะได้ได้โปรดเถิดขอให้ลูกช้างได้กินแป้งทอดด้วยเถิดเปล่งแสงแล้วฮะตอนนี้ล่ละรี่พูดแล้วก็ดีว่าจะสมหวังดังปรารถนา<จ>แล้ว <สม S 1> พูดรตายจริงขอบคุณมากเลยนะคะ <c oughs> ได้แล้วแม่ครับเขาให้อะไรมาเหรอเห็นบอกว่าเป็นของหวานนะจ๊ะอุ้ยให้แป้งทอดมาเยอะขนาดนี้เชียวโอ้โหเห็นมาเห็นมาเห็นมามออำชอบของชอบ นี่ขอพรแบบไหนก็เป็นจริงได้อย่างงั้นเหรอถ้าเป็นความต้องการส่วนตัวเล็กๆน้อยๆด้นะถ้าขอให้ตัวเองเป็นนายกอะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้อะที่ใหญ่ไปอืมอืมจะขอให้ได้เงินค่าขนมหนึ่งล้านเยนเอ้ยอ้อาไม่เห็นเปล่งแสงเลย ใส่เงินทำบุญแค่สิบเยนแต่จะเอาตั้งล้านเ,นเายนเนี่ยเหรองั้นลดเหลือแสนเยนก็ได้ก็ยังไม่เปล่งแสงอีกอะงั้นพันเยนหน่อยงั้นรอ้อยเยนเอาอจงสมหวังดังปรารถนาใ <laughs> ช่ยโยอร้อยเยนร้อเยน <laughs> ขนมร้อยเย็นครับทำไมเหรอเอาขี้โกงนี่นะคืนสิบเย็นมาเลยนะจบยเจ็บมากะมีเหรียญร้อยเย็นตกอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะเป็นไปได้ยังไงอ่ะฮะ<า>ฉันจะออกไปช่วยผู้คนในโลกนี้ให้สมปรารถนาเอาอีกแล้วนะ อย่าทำมาไรปรหลาดตลาดก็แล้วกันสบายมากเนะ่ <c oughs> อะอาอเดี๋ยวก่อนฉันขอไปด้วยโนบิตะเป็นพระเจ้าอย่างนั้นเหรอไม่ต้องห่วงหรอกทดสอบดูได้เลยใส่เงินทําบุญล,ลงในนี้เลยสิอ๋อเข้าใจแล้วจ้าอืมสิบเยนคงจะพอนะแล้ขอให้หนูได้พบคุณแกรี่วาร์ตาได้ไลายเซ็นแล้วก็จะได้จับมือกับเขาด้วยเธอแกรี่เหรอ เขาเป็นดาราฮอลลีวูดที่ดังมากเลยจ้ะฉันดูหนังของเขาทุกเรื่องเลยอ่ะโอ้โหแบบนั้นน่ะอาจจะไม่ได้ก็ได้นะ,ะเล่งแสงแล้วจงสมหวังดังปราถนาอ๋อค่ะค่ะคุณแกรี่วอเตอร์คุณหนูครับ ขอเข้าห้องน้ำได้ไหมครับผมทนไม่ไหวจริงๆแล้วโอ้ยถ้นแตะถ้าแตาโดนถ้านมันมันจะออกมาชมรลกแล้วไมหวยไม่ไหวแล้วอยากพบกันแบบโรแมนติกมากกว่านี้หน่อยนันเนี่ยวิแค่สิบเยนจะอะอไรนักหนาแค่ได้เจอเขากว่าสุดยอดแล้วล่ะนั่นสินะอ๋อ thank you thank you rider ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมชอบประเทศญี่ปุ่นมากๆผมแอบมาเที่ยวเป็นประจำเลยครับ อ่าคค่ะช่วยเซ็นชื่อบนนี้กับขอจับมือหน่อยนะคะโอเคโอเคเฮ้ยเสร็จแล้วรับรองว่าดีใจจังเลยค่ะ้เป็นพระเจ้านั่นนี่เป็นเพราะของวิเศษนะเะรอจะว่าอย่างนั้นก็ได้ขอบพระคุณพระเจ้ามากค่ะไอเป็นพระเจ้าแล้วรู้สึกดีชะมัดเลยแบบนี้ทุกคนคงรู้สึกเคารพฉันขึ้นมาบ้างแล้วล่ะ ฮ่า,า,าโทษนะโทษนะไม่ใช่ว่าฉันจะลืมนัดระหว่างเราหรอกนะก็โทษนะมิจังจา่าเดี๋ยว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 อ,อย่าทำอะไรแผลงแผงนะโอ้มิจังเข้าใจผิดแล้วคนอย่างฉันจะลืมสัญญาที่ให้ไว้กับเธอได้อย่างไหกันเล่ามีใครที่ลำบากบ้างไหมนะหอะกำลังทำอะไรอยู่ล่ะครับหนุ่มน้อย เฮ้ยโถเออโนบิตะเองหรอกเหรอทางโน้นเลยไปชิ่วชิวชิวถ้ามีเรื่องกลุ้มก็พูดออกมาได้สบายใจเลยนะครับผลสอบวันนี้นฉันได้เก้าสิบคะแนนน่ะน่าอิจฉาจังฉันได้แค่สิบคะแนนเองอะ่ะสำหรับโนบิตะแค่นั้นก็คงพอแล้วล่ะหนอยแต่แม่ของฉันบอกว่าถ้าครั้งนี้ไม่ได้ร้อยคะแนนเจ็บจะไม่ให้เข้าบ้านเลยอะ่ะอย่าก,กังวลไปเลยลองขอพรต่อพระเจ้าดูสิฮะพระเจ้าเหรอ ใส่เงินทําบุญและขอพอรได้เลยแต่ว่าถึงจะขอพอรไปคะแนนสอบมันก็ไม่พระเจ้าจะให้การช่วยเหลือคนที่เชื่อมั่นในพระเจ้าเท่านั้นอจริงเหรอจริงสิต้องใส่กี่พันเยด,ดีล่อะอะอะไม่ต้องมากขนาดนั้นหรอกนะเอาหน้าเอาหน้าเอาเอได้โปรดเถอะครับทําไม่คะแนนสอบกลายเป็นร้อยคะแนนทีเถอะครับะ จงสมหวังดังปรารถนา,าแม่ขอโทษทีนะเอาคุณครูคือว่าข้อสอบวันนี้ครูเฉลยคำตอบผิดไปข้อหนึ่งเลยต้องแก้คะแนนให้นักเรียนทั้งห้องใหม่เอะเพราะฉะนั้นของเธอ,อไม่ใช่เก้าสิบคะแนนรอ,แรอกอืมเนี่ยเออร้อยคะแนนเต็มอาจารย์โยขอบคุณมากระรพระเจ้าดีใจด้วยนะแบคครับผมได้ร้อยคะแนนเต็มแล้วครับเอาเราต้องรีบไปบันันักเรียนคนอื่นต่อแล้วล่ะ คร,ครูครับถ้าเธเลยคำตอบผิดหมดทั้งห้องก็หมายความว่าผมได้20คะแนนสินะครับเออจริงสิต้องขอโทษโนมิตะด้วยนะใช่หรือเปล่าครับคำตอบที่เธอตอบถูกเพียงข้อเดียวนะจริงๆแล้วมันผิดนะ<อ>รู้ไหมเพราะฉะนั้นเธอจึงได้ศูนย์คะแนนยัง,<อ>ยงไงละ่ะหย่าอ,อ่ะกระจากกนโชคราสซยเองเอรับไม่ได้อ่ะไงโนมิตะ ฮ้ยได้ยินว่านายเริ่มเป็นพระเจ้าแล้วงั้นเหรอเออก็นะฉันโดนแม่ไล่ตามอยู่ช่วยปลอดภัยหน่อยได้เอขนาดกับพระกับเจ้านะดูคำพูดคําจาเขาสิเอาเป็นว่าใส่เงินทําบุญมาก็แล้วกันแล้วขอพรเฮ้ยอะไรกันนี่เก็บเงินด้วยอ่ะจะขอฟรีๆได้ไงอ่ะเฮ้ยจุดนี่ได้จ่ายก็จ่ายทุบบทตัวห้าเย็นห้าเย็นเอเหรอ น่าเกียไปมฮ้ยว่าไงนะแม่พร,ระเจ้ายังสนใจเรื่องจำนวนกันเหรอให้ต้องปลองดิถอยเตี้ยจังสาวว่งนักปลาจ้ะนาะอ้โหดร้ชะมัดเลยมีอะไรตกอยู่ด้วยเนี่ยเฮ้ยน,นี่นี่มันกระเป๋าตังค์ที่แม่ทำหายไปเมื่อวันซื้อนิ่นมา ถ้าแค่เชิแม่กาดูสิดูอะไรผมเจอกระเป๋าตังค์ของแม่ด้วยเอ้โอ้เบรกเอียดโอ้ยอุตสาห์เจอจนได้นะดีจังเลยนะแม่จ๋านั่นซีดีจริงๆแม่น่ะเดินหาซสทั่วเลยนะเนี่ยดีเหมือนกันนะแม่นะคนแบบนั้นมันน่าจะโดนสวรรค์ลงโทษมากกว่าเออมีใครต้องการขอพรบ้างไหมครับเมื่อว่าจะเป็นพรแบบนันก็สมหวังหมดเลยนะครับโอ้ย พระเจ้าโดบิตาครับมีอะไรหรออ่ะ,อะคือว่าฉันนะ่ะมีพอดีข้อหนึ่งที่อยากจะให้เป็นจริงอ,ะอ่ะอ๋อไม่มีปัญหาอ่ะใส่เงินทําบุญแล้วก็ขอพรได้เลยอ่าอ่าอ่าอุ้ยนี่ไอ้ลูดบัตรไม่ได้หรอเอ้ยมันก็ต้องไปได้อยู่แล้วสิอ๋องั้นเมื่อกี้นี้ฉันก็ใส่ไปหลายตังนะใช้เงินส่วนนั้นไปหากันทําแบบนั้นไม่ได้หรอกอ๋อยทาไมไม่ได้เราโถอะอะเจอแล้ว งกยิ่งกว่าใจแอ่นซะอีกตอนนี้เอาเธอหน้าเอาไปขอให้ผมสูงขึ้นอีกสักนิดเธอครับเถมยังจะขอพรยากๆอีกอะเอ้าก็ไหนบอกว่าพรแบบแไหนก็ทำให้สมหวังได้ไงเล่าเรื่องที่ทำได้กับทำไม่ได้นะมันจะเล่งแสงแล้วจงสมหวังดังปลารถนน ส่วนสูงเพิ่มขึ้นแล้วนี่เห็นไหมเอ๊ะอ้าจริงสิส่วนสูงของฉันเพิ่มขึ้นแล้วโอหัวปูดหน้าดีใจตรงไหนกันเล่านี่เขาเรียกว่าส่วนสูงเพิ่มขึ้นหรือไงหลอกกันชัดๆตน่อยแม่จ็บใจนะเอาันขึ้นมาเอาขึ้นมาตังวงจับจดเย็นมนได้แค่นี้เท่านั้นแหละเฮ้ยหน่อยแน่เอามาเอามานียอยยโซบิตะจับเอาไว้เลยนะกลับมาแล้วครับ การเดินช่วยคนได้ไม่ง่ายเลยฮะมีความสุขทำเพลงนั้นนะที่กระตันยูต่อแม่บักดีมกันนะเืินทั้บุญก็ใช้เงินของเราเองนี่แหละแม่ครับน้องขอพอดูสิครับจะเล่นกลนอะไรเหรอก็แค่ขอพอมาเธอครับนั่นสินะอย่างน้อยนะก็ขอให้นบิตะมีผลการเรียนเท่ากับคนทั่วไปด้วยเถอะ แย่ชะมัดเลยแม่ขอพรโหดๆแบบนั้นนะ้อพวกไปทั้งขาดคำฉันไม่รู้ด้วยแล้วนะอ๋เออลูกแจกตก็ไม่ได้ซะด้วยสน่เ่